สวัสดีครับ พบกับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องนะครับ วันนี้เรามาตามอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับพายุโนรูนะครับ ซึ่งวันนี้กอนช.ได้ออกมาประกาศเตือนเพิ่มอีก 17 จังหวัด จนถึงวันที่ 4 ตุลาคม 2565 17 จังหวัดนั้นจะเป็นที่ไหนบ้าง เราฟังได้ในข่าวนี้เลยครับ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไป เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันเลยครับมีรายงานออกมาจากกอนช.นะครับประกาศเตือนเพิ่มอีก 17 จังหวัด ซึ่งจะเจอพิษกับพายุโนรูตั้งแต่วันที่ 29 กันยายน 2565 จนถึงวันที่ 4 ตุลาคมนี้นะครับเตือนประชาชนเตรียมพร้อมรับมือหน่วยงานภาครัฐให้เตรียมการดังต่อไปนี้นะครับเมื่อวันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือว่ากอนช.ครับได้ประกาศเตือนฉบับที่ 41/2565 ให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากในช่วงวันที่ 27 กันยายนจนถึงวันที่ 2 ตุลาคม 2565 ปัจจุบันนี้นะครับกอนช.เนี่ยได้ติดตามสถานการณ์น้ำและก็คาดการณ์สภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับพบว่าพายุไต้ฝุ่นโนรูคาดว่าพายุนี้นะครับจะเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และก็บริเวณจังหวัดอำนาจเจริญและก็อุบลราชธานีในคืนวันที่ 28 กันยายน 2565 แล้วก็ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับจะมีกำลังค่อนข้างแรง และก็ส่งผลทำให้มีฝนตกหนัก และมีฝนตกหนักมากในหลายพื้นที่ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และก็ภาคใต้ด้วยนะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยนะครับในหลายพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมช่วง 1-2 วันที่ผ่านมานี้นะครับมีปริมาณมากกว่า 100 มิลลิเมตรกอนช.ประเมินฝนเนี่ยนะครับคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยา และก็สถาบันสารสนเทศ ทรัพยากรน้ำ องค์การมหาชนพบว่าอิทธิพลของพายุโนรูเนี่ยนะครับจะส่งผลให้มีปริมาณฝนตกต่อเนื่อง 150 ถึง 250 มิลลิเมตรกันเลยทีเดียว ประกอบกับปัจจุบันนี้นะครับในลำน้ำและก็แหล่งน้ำทั่วๆไปเนี่ยมีปริมาณน้ำมากอาจจะส่งผลให้เกิดน้ำหลากและก็น้ำท่วมฉับพลันได้ จึงขอให้ประชาชนเฝ้าระวังนะครับพื้นที่เสี่ยงเพิ่มเติมในช่วงวันที่ 29 กันยายนจนถึงวันที่ 4 ตุลาคม 2565 นะครับซึ่งบริเวณดังกล่าวจะประกอบไปด้วย 1. ภาคเหนือครับจะประกอบไปด้วยจังหวัดลำปาง อำเภอห้างฉัตรอำเภอเมืองลำปาง และก็เกาะคา และก็จังหวัดตากครับจะประกอบไปด้วยอำเภออุ้มผางอำเภอท่าสองยาง และก็แม่ระมาดส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์มีอำเภอวิเชียรบุรีอำเภอศรีเทพอำเภอบึงสามพันและก็อำเภอหนองไผ่ส่วนจังหวัดกำแพงเพชรนะครับจะมีอำเภอปางศิลาทอง และก็อำเภอคลองลาน และไปดูที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับประกอบไปด้วยจังหวัดอุดรธานีนะครับมีอำเภอบ้านผือ จังหวัดชัยภูมินะครับมีอำเภอภักดีชุมพลหนองบัวระเว และก็หนองบัวแดงส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับจะมีอำเภอเมืองขอนแก่นและจังหวัดยโสธรนะครับจะเป็นอำเภอเลิงนกทาอำเภอเมืองยโสธรและก็อำเภอทรายมูลส่วนจังหวัดนครราชสีมานะครับจะมีอำเภอแก้งสนามนาง และก็ด่านขุนทดและจังหวัดบุรีรัมย์นะครับจะเป็นอำเภอกระสัง ส่วนจังหวัดศรีสะเกษนะครับจะเป็นอำเภอไพรบึงอำเภอกันทรารมและก็อำเภอกันทรลักษณ์นะครับและไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับจะเป็นอำเภอเขื่องใน อำเภอดอนมดแดงอำเภอเมืองอุบลราชธานีศรีเมืองใหม่อำเภอนาตาลอำเภอโขงเจียมเดชอุดมตระการพืชผลพิบูลมังสาหารสว่างวีระวงศ์โพไซม่วง30ตาลสุมและเขมราชโอ้โหเห็นว่าจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยครอบคลุมกันแทบทั้งจังหวัดเลยนะครับและไปที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับก็จะมีอำเภอเมืองอำนาจเจริญอำเภอเสนางคณิคมนะครับอำเภอพนาและก็อำเภอชานุมานส่วนจังหวัดมุกดาหารนะครับจะเป็นอำเภอดอนตาลและไปกันที่ภาคกลางนะครับจะมีจังหวัดลพบุรีอำเภอลำสนธิอำเภอท่าหลวงชัยบาดาลสะโบดและก็พัฒนานิคมและจังหวัดสระบุรีนะครับประกอบไปด้วยอำเภอมวกเหล็กอำเภอวังม่วงและก็แก่งคอยด้วยนะครับและไปกันที่ภาคตะวันออกนะครับจะมีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับมีอำเภอประจันตคามอำเภอเมืองปราจีนบุรีกบินบุรีอำเภอนาดีและก็อำเภอศรีมหาโพธิ์ซึ่งกอนช.เนี่ยนะครับได้ประกาศว่าเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือพายุโนรูขอให้จังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโปรดดำเนินการดังนี้นะครับ1นะครับติดตามสภาพอากาศและก็สถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีฝนตกสะสม 90 มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับในช่วงเวลา 24 ชั่วโมงเนี่ยนะครับและก็พื้นที่จุดเสี่ยงที่เคยเกิดน้ำท่วมอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็2นะครับติดตามแล้วก็ตรวจสอบซ่อมแซมแนวคันบริเวณริมแม่น้ำแล้วก็เร่งกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำนะครับพร้อมวางแผนการบริหารจัดการน้ำให้เหมาะสมต่อไปโดยปรับแผนระบายน้ำจากเขื่อนและประตูระบายน้ำนะครับเพื่อพร่องน้ำและบริหารพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับให้เป็นแก้มลิงหน่วงน้ำเพื่อลดผลกระทบจากมวลน้ำนะครับที่จะไหลมายังบริเวณพื้นที่เสี่ยงเหล่านี้นั่นเองนะครับแล้วก็3นะครับให้เตรียมแผนรับสถานการณ์น้ำหลากเตรียมความพร้อมบุคลากรเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือรวมถึงความพร้อมของระบบสื่อสารสำรองเพื่อบูรณาการความช่วยเหลือให้ได้ทันท่วงทีนั่นเองนะครับแล้วก็4นะครับประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำและก็แจ้งเตือนล่วงหน้าให้กับประชาชนที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบเตรียมพร้อมในการอพยพได้ทันท่วงทีหากเกิดสถานการณ์น้ำท่วมน้ำหลากนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นการประกาศเตือนล่าสุดจากกอนช.ประกาศเตือน 17 จังหวัดเพิ่มเติมที่จะได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของพายุโนรูซึ่งจะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากและก็น้ำท่วมฉับพลันในช่วงนี้ตั้งแต่วันที่ 29 กันยายนจนถึงวันที่ 4 ตุลาคม 2565 กันเลยทีเดียวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไปสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและก็สวัสดีครับ